การค้นหาแมพฉบับพิสดาร อี พี สาม โอเค วันนี้จะ search อะไรแปลกๆดีนะ ทุกคนก็อาจสงสัยว่าลุงเริงเนี่ยเขาคือใครนะ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนี้ให้ดู
เงียนเว้ยเงียน
โอเค ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาคือใคร โอเค นี่คือสิ่งที่เราหาเจอนะ นครนรกบ้านลุงเริง เหมือนจะเป็น map รถไฟนะ โอเค หน้าเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้ เขียนว่านครนรกบ้านลุงเริง แล้วก็มีปุ่ม play แล้วกดเข้าไปเลย พอเราเข้ามาใน map นะ แล้วก็จะอยู่ที่สถานีรถไฟนะ แล้วก็มันก็จะมีธงสีเขียว ธงสีแดง แล้วก็ เอ่อ ห่วงที่เอาไว้แขวนที่คนขับรถไฟเขาจะทำกันอะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เขาทำไปทำไมนะ เฮ้ย อันนี้อะไรแผ่นสีเขียวๆ ลองกดดิ เฮ้ย กดได้ด้วย เออ นี่ไงเฮ้ย มันเป็นที่เสพรถไฟว่ะเอ้ย ขับรถไฟได้เนี่ย แบบนี้ เอ้ย ขึ้นเลย ขึ้นเลย นั่นไง ที่นั่งคนขับ เรา เราขับรถไฟได้ด้วย นี่ เออ เดี๋ยวนะ ขับไงเนี่ย เอ้ย นี่ไง ปุ่มข้างๆ อันนี้ไง กดเร่งเครื่องไปเลย เฮ้ย ข้างหน้ามีทางเลี้ยวด้วยเฮ้ย คุณจะตกรางไหมเนี่ย มันเร็วเกินเนี่ย เฮ้ย พอพูดจบปุ๊บ <laughs> มันเป็นจริงเลย โอ้โห ส่วนตรงนี้มันจะเป็นที่ข้ามทางรถไฟนะนี่ มันจะมีสัญญาณเตือนไม้กั้นรถไฟใช่ไหมเออ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เออทำไมไม้กั้นอันนี้มันสั่นๆวะเนี่ย ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ภาพไม่ชัดขอโทษด้วยนะครับ โอเค นี่ เฮ้ย มันมีเฮลิคอปเตอร์ขับเล่นด้วย โอเค นี่เราจะมาขับ เอ้ย ขับยังไงวะ อ๋อ อยู่ อยู่ อ๋อ โอเค อยู่ข้างซ้ายนี่หว่า โอเค โอเค ขับยังไงเนี่ย อ๋อ กด เอ่อ กด up นี่ไง กดขึ้นนี่ เออ กดขึ้นนี่ แล้วก็ air stop นี่คือ อ๋อกระค้างบนกลางอากาศใช่ไหมเออ นี่เมื่อกี้อ่านมั่วอ่านถูกอะไรไม่รู้ช่างแม่งแล้วกัน โอเค การรีวิวก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ใครที่ชอบเนี่ยก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ทำนานนะ อืม ไอ้เหี้ยอะไรการกูนี่มันก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะ search เหี้ยอะไรไม่รู้แปลกๆไอ้เหี้ยลุงทั้งตู่ทั้งลุงเริงอาจารย์แดงเหี้ยอะไรกันหนาของกูเนี่ย เออ แต่ก็ search search ไปเถอะนะ ว่างๆก็มาทำ บ๊ายบายทุกคน เจอกัน